ชาวเน็ตจับสังเกตุ ติ๊กไม่เจอลูกนานจนน้องวีจิมีปฏิกิริยาแบบนี้ไปแล้ว ในที่สุดก็ถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยของคุณแม่และคุณลูกเมื่อติ๊ก กนิษฐรินทร์ ภัทรภักดีโชติ อดีตภรรยาหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ ได้มีโอกาสได้เจอน้องวีจิลูกสาวอีกครั้ง หลังฝ่ายชายให้ไปจัดการปัญหาหนี้สินให้หมดก่อนและกลับตัวใหม่เพื่อทำหน้าที่แม่น้องวีจิ ซึ่งหนุ่มศรรามอนุญาตให้ติ๊กมาเจอลูกได้ในวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา โดยติ๊กได้โพสต์คลิประหว่างทำกิจกรรมด้วยกันกับลูกสาว โดยมีคุณพ่อและคุณย่าคอยดูแลอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามก็ยังมีคอมเมนต์ชาวเน็ตได้เข้ามาจับสังเกตอากัปกิริยาของน้องวีจิที่แสดงออกต่อคุณแม่ ซึ่งดูเหมือนว่าเพราะไม่ได้เจอหน้ากันนานนับเดือน น้องวีจิก็เลยเหมือนจะไม่ยอมให้คุณแม่อุ้มง่ายๆเหมือนเดิมซะแล้ว โดยในคอมเมนต์บางส่วนก็แจ้งไว้ว่า ดูเหมือนน้องไม่ค่อยอยากให้แม่อุ้มนะคะ ตอนท้ายๆนะคะ เริ่มไม่สนิทใจให้อุ้มแล้ว เพราะห่างกันแน่เลย แม่หายไปหลายวันเริ่มไม่ให้อุ้มไม่สนิท สิ่งนี้บีบหัวใจแม่มาก ใช่ค่ะ เห็นในคลิปก่อนหน้านี้ด้วย คงจะห่างกันนานไป ต้องให้เจอกันบ่อยๆ ใช่ค่ะ ดันตัวออกด้วยซ้ำเหมือนรำคาญ มีชาวเน็ตบางรายก็เข้ามาให้กำลังใจคุณแม่ติ๊กด้วยนะคะ